ขอร้อย normal เห็นว่าทีมที่ผมใช้ auto เนี่ยก็ มีตัวโจมตีแค่ตัวเดียว <laughs> ก็จะเป็น ก็ มันไม่ใช่การผ่าน auto ที่เร็วสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นการ auto ที่ชัวร์แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน จะเห็นว่าสองตัวที่ผมมี ที่ไม่ใช่จะเป็นตัวบ้านๆจะมีพิษไฟพัดลม นี่สามารถตัวอื่นที่ทำฮิวได้ฮิวมูได้ก็ได้นะ ฮิวมูได้แล้วอึดๆหน่อย ก็พอแล้ว ในที่นี้ผมใช้สองตัวนี้เพราะว่าตัวฮิวมูตัวอื่นผมเอา rune ออก rune ไม่พอ ผมใส่สองตัวนี้เพื่อที่จะ arena กันบ้านได้ด้วย แล้วก็วากา จริงๆวากาเนี่ย เราจะใช้เดฟมืดแทนได้ แต่ว่าในกรณีผมใช้วากาเพราะว่า วากา มันทำเกาะแตก ท่าที่หนึ่งเกาะแตก ซึ่ง มันสอดคล้องกับไอ้น้ำที่จะทำท่าสองเกาะแตก ทำให้บอสเราเนี่ยมี debuff ขึ้นน้อย พอ debuff ขึ้นน้อย ตัวบอสเองก็ได้น้อยด้วยน้อยตามไปด้วย เพราะท่าพิเศษของบอสนะฮะ เห็นว่า บอสเนี่ยเอ่อไม่มีเขียนที่นี่ฮะ ก็คือมันจะมีท่าหนึ่งบอสจะ attack จะได้เปอร์เซ็นต์ตาม harmful แบบตาม debuff ที่อยู่บนตัวบอสด้วย ดังนั้นเมื่อเราทำให้ harmful แล้ว debuff มีน้อยเนี่ย บอสก็จะเก่งน้อยลงไปด้วย ถ้าผมเอาเนียนมืดมาเนี่ยท่าแรกมันจะเป็น debuff ห้าม heal ซึ่ง บอสก็จะ อ่าก็จะก็จะเก่งตาม debuff ห้าม ก็จะมี debuff เพิ่มขึ้นมานะครับ เรามาลองดูการ auto เลยละกัน จริงผมก็มีหลายทีมที่สามารถผ่านบอสชายได้นะ ในความคิดผมถ้าจะ auto ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย บอสชายทำง่ายกว่าบอสหญิง แต่ว่าผมไม่มีทีมที่ผ่านได้แบบเร็วๆเลย ก็เลย ผ่านทีมที่ผ่านเร็วได้ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเอาทีมร้อยเปอร์เซ็นต์มาโชว์ให้ดูดีกว่านะครับ อืมตรงนี้นึง ครั้งแรกนะครับ จะ ขอ โจมตีธรรมดานะครับผมกดโต้ละ มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ผมขออนุญาตไปเล่นกับแมวกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ ก็ดูชมออโต้กันตามสบาย กำลังจะผ่าน กำลังจะเข้าสู่บอสแล้วเลยสองตัวนะครับ ทีมนี้ผมตั้งตัวโจมตีไว้แค่ตัวเดียวทำให้ มันไม่ใช่ทีมที่ไวเท่าไหร่ แต่เป็นทีมที่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ถูกใจคนที่เก่งแล้วบางคน พอดีว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ เป็นแนวทางสำหรับคนที่ ยังไม่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาถึงห้องบอสแล้ว บอสนี่มาตั้ง auto ไว้ มาดูอะไรนิดนึงนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าบอสมันตั้งตีเสาได้หรือเปล่า ตั้งตีเสาไม่ได้ ก็ ปล่อยมัน auto ไปเลยแล้วกันนะครับ เราลองดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ย skill นี้แหละ เนี่ย มันจะ remove debuff ทั้งหมด แล้วก็ เพิ่ม attack power เพิ่มดาแล้วก็เพิ่มเกราะ มาเพิ่ม attack speed ด้วย โดย เอ่อ ตาม ตาม ตามจำนวนของ debuff ที่มันลบได้นะครับ ให้ เนี่ย ผมก็เลยต้อง ต้องใส่ ต้องใส่ปากกาแสงมา จะมีข้อดีตรงที่ว่า ตัว debuff จะไม่เยอะ แค่เป็นมือแล้วปากกาแสงทำรับน้อยกว่า จริงๆ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะ เราควรจะตี เขาก็มีสูตรกันนะว่าควรจะตีเสา จำไม่ได้นะตีเสาไหนแต่ปกติแล้วผมเล่นมือเนี่ย ผมจะตีเสาขวาก่อน เสาอยู่ตรงวากาเป็นตัวให้เทิร์นบอส ต้องตีเสานั้นก่อน แต่นี่นะเราทำคลิป auto ใช่ไหมผมก็ ไม่ตีตอนเลยละกัน แต่เสี่ยงกันลดลดลดเยอะไปเยอะเลย <laughs> ตามกัน ตอนนี้ตอนนั้นจะหายไปสามโอเค ก็ตามที่ผมเล่นมือแต่จะเช้าผมเล่นมือหนึ่งเพราะว่า เออกว่ากว่าคอมจะฉลาดมาตีเสาได้ก็ พอสมควรเหมือนกัน นะครับ ปกติผมเล่นมือผมก็ไม่ค่อยทำตามใครนะ สูตรเขาจะบอกให้ทีละเสานะผมฆ่าทีสองเสาเลยแล้วก็ <laughs> แล้วก็กดมือแล้วกด auto บอสก็ก็ผ่านเหมือนกันนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงอยากให้ตีทีละเสา บอสกำลังจะใช้ท่าโจมตีมูโอ้ไม่ใช่ ใจนะรถบอยก็จะเลื่อนรถทีละนิดทันทีฮะ คือมันไม่ได้ไวมาก แต่ถ้าเกิดเป็นแต่ชุดนี้คงไม่ผ่านถ้าเกิดเป็น หอฮาร์ด คงจะใช้วิธีนี้ไม่ได้ มีวิธีนึง ก็คงเป็นยังไม่เคยเจอถึงจังหวัดหอฮาร์ดเท่าไหร่ ปกติจะตันอยู่ประมาณชั้นหกสิบ ดูปกติจะชั้นเจ็ดสิบแต่ว่า หอฮาร์ดนี่แต่ละด่านนี่นานมากผมก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นอย่างจริงจัง แต่ก็สัญญาว่า คงต้องเอาหอฮาร์ดมาลงให้ได้ เห็นว่าบอสตายแล้ว หวังว่าตัวผมคงไม่มีตัวไหนตายก่อน <laughs> เนี่ยจะเห็นว่าบอสจะมี buff ขึ้นไม่กี่ตัว ซึ่ง ก็ตามที่ผมต้องการคือว่าผมอยากให้ debuff ขึ้นที่บอสเยอะเกินไป ไม่งั้นจะมีปัญหากับตัวฝั่ง และ debuff ฝั่งเราก็จะไม่มีเพราะว่าไอ้มืดก็จะลบทันทุกครั้ง นะประมาณนี้ที่ที่นี่คือแผนของผม ไม่เกินสองอ่ะ คือจะมีแค่แกนซิ่งแล้วก็เกาะแตกหรือไม่แกนซิ่งกับดาบหักเท่านั้นเอง เนี่ยบอสก็ใกล้เสียชีวิต จริงๆเราใช้ตัวอะไรแทนพัดลมก็ได้นะ อย่างที่บอกไป ตัว คือพิษไฟกับเอาตัวไหนก็ได้ที่สามารถฮิวได้แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ฮิวทะลุสามารถจะลบลบ debuff ของเกาะแตกได้ก็ยิ่งดี อาจจะเป็นพวก fairy แฝงอย่างเงี้ย fairy แฝงก็ค่อนข้าง บอบบางนิดนึง ก็ก็ต้องมาดูที่ทีมแล้วก็อาจจะต้องดัดแปลงทีมให้ ปกป้อง fairy แสงได้มากขึ้นนิดนึง แต่ fairy แสงก็ ผมว่าความสามารถในการ heal skill ใช้ได้นะ fairy แสงหรือว่า fairy queen นะตัวนี้ก็ดี ผมยังไม่ได้ลองแต่ว่าจากที่เห็นก็ค่อนข้างบอบบางแต่ skill ดีมาก ในในฐานะของตัว support ตัว heal นะครับ ก็ก็ลองเล่นดูครับ ใกล้นะ บอสใกล้จบแล้วครับ รอนานนิดนึง <laughs> ในหอ normal ถ้าเกิดใครอยากได้ชั้นไหนก็บอกได้นะครับ ก็สามารถทำให้ดูได้ทุกตัวได้ทุกชั้น auto ครับ จะรออีกสักครู่นะครับบอสใกล้จบแล้ว อืม เทิร์นนี้บอสคงตายแน่นอน เรียบร้อยแล้วครับ เราปราบบอสลงได้แล้ว ขอจบการอัปโหลดเพียงเท่านี้นะครับ เอปิดยังไงวะ